นี่มันอะไรกันมีใครมาเชียร์ไหม ดักแซบตะกะมีใครมาเชียร์ตะกะไหม
เลยนะ
ดักปิ้งสนุกมากับคนเดียวมดมูนี่มากินกับคนเดียว เป็นการแข่งขันแข่งกินที่เงียบที่สุดในปัตตภีแล้วค่ะวันนี้เงียบมาก
เฮ้ยมึงไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้ออกสื่อเหมือนกินที่ห้องอะทำไงก็ได้ ไม่ต้องเรียบร้อยตรงนี้นะครับ มึงดูที่ประกาศแล้วไง
สำหรับ ตอนนี้นะคะเราถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจวงในด้วยนะคะกับการแข่ง กินเมนู ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด challenge นะคะชื่องานอะไรก็ลองดูกันสำหรับวันนี้ใครที่ชนะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทนะคะ ใครที่มีแฟนเพจวงในแชร์ไปหน้า Facebook ของตัวเองได้นะคะให้กับเพื่อนพี่น้องญาติพี่น้องที่บ้านคอยเชียร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ เรา stream สดผ่าน Facebook คนดูเป็นแสนค่ะพี่แต่ว่าไม่ต้องห่วงลูกค่ะทานไปเลยแต่ที่แน่ๆสายแข็งของเรา4คนก็คนสโมสรโคเทเตอร์วิน สายแข็งของเราลงไปเกือบครึ่งแล้วค่ะเขาไม่มีถ้วยแบ่งด้วยนะจะบอกให้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาบเลินมาบเลิน มาบเลินแปลว่า อะไรอ่ะ แปลว่ากลืนไปแบบไม่ต้องเคี้ยว
ยัดหา แปลว่ายัดหา
โอ้โหโอ้โหอันนี้คือสายแข็งของเรานะคะกับทีมไทโปอีเตอร์นั่นเองนะคะไทโปอีเตอร์นี่มาจากกรุงเทพเลยทีเดียวใครที่อยู่กรุงเทพตอนนี้เชียร์ทีมนี้ได้เลยนะคะเป็นตัวเต็งของเราเลยทีเดียวค่ะเรียกว่า กินกันแม่บรรยาบรรยัง จะใช้ภาษาไม่สุภาพก็ไม่ได้เนอะตอนนี้เราถ่ายทอดสดอยู่นะคะ ไหนมาดูทีมนี้หน่อย ไหวไหมคะลูก ไหวไหมคะ ไหวค่ะ อร่อยไหมคะ ไม่รู้รสเลยบอกว่ากินฟรีสัก2 เดือนผมขอสละสิทธิ์ได้ไหม
มีสายบอกว่าทีมนี้ขอต่อให้อีกหนึ่งชาม
ไปดูด้านนู้นบ้างดีกว่า ไปไม่ได้
ไม่กินก่อนเลยอ่ะ ทำไมพี่ฮัทไม่พ้องเลยวะพี่
ว้ายนี่ทีมอะไรตะกะตะกะถึงไหนแล้ว
จอด
โอ้โหพี่ไหวไหม ไหวเนาะ พี่อย่ามองหน้าหนูให้สิกลัว ทีมนี้ไหวไหมคะลูก ดักปิ้ง ไม่ต้องแบ่งแล้วลูกสามัคคี ลงไปประมาณ 3% นะคะ แต่ทีมนี้แหละสื่อมวลชนของเรากำลังลุมอยู่
เฮียไม่มีกระดาษเลยเฮีย
อะไรนะคะ
กระดาษไปซื้อเซเว่น
ตอนนี้ยังต้องห่วงเท่าพระอยู่หรอ
เซเว่นอยู่ใกล้ๆไปซื้อเซเว่นเลยกระดาษ
โอ้โหพี่ขนาดนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วทีมนี้เขามีchannel YouTube ของตัวเองด้วยนะชื่ออะไรนะ
อ่ะ
แดกแมนเหรอหรือว่าอะไรนะอะไรสักอย่าง
แดกแมนเนี่ยในโปรอินเตอร์ได้เลย
นั่นแหละ
ไทยโปรอินเตอร์ได้เลยเข้าไปดูได้นะคะเขาแข่งมาทั่วโลกทั่วประเทศ ทีมนี้ก็ใช่ย่อยนะลงไปเยอะแล้วเหมือนกันนะประมาทไม่ได้นะคะ ตอนนี้ยังไหวใช่ไหมพี่
กี่ทีแล้วเนี่ย
แน่นอนเยี่ยม
5 นาทีผ่านไป
5 นาทีผ่านไปเชียร์ทีมไหนส่งเสียงได้นะคะ
ไม่เป็นไรกูให้ถึงบ่าย 3พรุ่งนี้บอกแล้ว
วันนี้เฮียจะไม่เปิดร้านเลยใช่ไหม
เปิด
สำหรับใครที่แบบเห็นแล้วหิวอยากจะลองมากินบ้างนะคะวันนี้เฮียเปิดร้านอยู่นะคะ3 ทุ่มก็ลองมาสั่งมาพิสูจน์กันได้ว่าเมนู พ่อมึงตายอร่อยแค่ไหนทานหมดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ทานเมนูนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆให้ลองทานนะคะ มาทานได้ โอ้ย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 ทีมนี้ถึงไหนแล้วทีมนี้ถึงไหนแล้วจะหมดแล้ว
อย่าพูดอย่างนี้คนอื่นเขาท้อหมด เหลือเพียบเลยบอกงี้
โอ้ยเร็วเร็วทีมอื่นเร็วเร็วทีมอื่นเร็วเร็วเร็วทีมนี้ก็จะหมดแล้วเนี่ยว้ายเหลือแต่ใบตอง เร็วเร็วเร็วไข่หมดแล้วค่ะทีมนี้ไข่หมดแล้วค่ะ ไข่ของทีมนี้หมดแล้วค่ะ ทีมนี้ยังไม่ได้เจาะไข่แดงเลยค่ะเจาะเลยค่ะ อึกว่ะ จิ้มแล้วก็อึกอีกว่ะ ทีมนี้ พี่คะหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ ทีมนี้ ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะคะ ไปแล้วทีมนี้ไปแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ 3% ของจานเท่านั้น ทีมทางนี้เหลืออีกประมาณ 3% ของจานเท่านั้นเหมือนกัน ทีมไหนจะไปก่อน
ทีมนู้นลงไป 3% ลงไปแค่ 3%
ทีมนี้พี่ไม่ชอบเจาะไข่แดงใช่ไหม ไข่เหลือเพียบเลยทีเดียว ทีมนี้ เป็นไงคะหลังจากที่เราได้มาทานแล้วมันเหมือนที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าคะอันนี้เป็นพี่เลี้ยงหรือเปล่าคะ
คนกรุงเทพจะมาตายที่เชียงใหม่เว้ย
มาเชียร์ค่ะ เชียร์ก่อนหน้านั้นเพื่อนๆเขาไป
มาตายไกลแล้วพวกเนี้ย
อดข้าวอดน้ำจากที่ไหนมาหรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ มาซ้อมก่อนหน้านี้ด้วยก่อนหน้านี้หมดไหม หมดค่ะ ก่อนหน้านี้ก็หมดนะคะแต่ว่าใช้เวลานานอยู่ใช่ไหม นานอยู่ค่ะทุกคนกินกันอย่างใจเย็นมากเลยนะคะ ค่อยๆค่ะอย่ารุนแรงค่ะ เดี๋ยวก็หมดค่ะเดี๋ยวก็หมดค่ะ มีการบอกว่าบ่ต้องกะลิกบ่ต้องกะลิกแปลว่าอย่างกระเจ้า ไม่ต้องม้วน <laughs> ไม่ต้องม้วน มาบลืนไปเลยไม่ต้องม้วน อ่ะ แล้วทีมตัวเต็งของเราเป็นไงตอนนี้
ใบตองเอาไว้ใช่ไหมเฮีย
ที่ไหนๆก็ไหนๆแล้วใบตองกินให้หมดค่ะ
กินได้ก็กิน
กินได้ก็กินค่ะ ทีมนี้คือทีมตัวเต็งของเรานะคะตอนนี้ ว้าย
9 นาทีครึ่ง
ว้ายเราไม่บอกหรอกว่าเหลือแค่ไหนนะคะแต่ทีมอื่นเตรียมใจไว้ค่ะรีบๆเลยค่ะ พี่ชิมใบตองดูเผื่อว่าเฮียจะได้เมนูใหม่ ใบตองอาจจะอร่อยก็ได้ใครจะไปรู้นโมสัมโคอย่าก็แม่ว่าพอละ
ใครเรียกกูวะ ใครเรียกกูไอ้
นี่เขามา4 คนด้วยนะ4 คน4 คน4 คนที่มา4 คน กระเจียวทงกระเจียวเทียมกินไปให้หมดค่ะ
9 นาที
โอ้โห เรียกเพื่อนมาช่วยไหมทีนี้ โอ้โหเท่าเดิม
ไม่หกไม่หก เกมมากินเลี้ยงไปละ
ทีมนี้ถึงไหนแล้วอ่ะ โอ้ไหวไหมลูก เอาไส้กรอกค่ะหมอเอาไส้กรอก อันนี้ยังไหวใช่ไหมคะพี่ ไหว มีการยกมือปางห้ามญาติด้วย โอเค แต่ที่แน่ๆทีมนี้ของเราถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วใบตองหมดหรือยัง เอา โอ้โหใช้เวลากี่นาทีตอนนี้กี่นาที10 นาทีทีแรกเรากะให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงนะ10 นาทีเฮียเตรียมมาเช็คทีมนี้ได้เลย อ่ะ ตอนนี้กะว่าจะเขี่ยบะหมี่ที่อยู่ในจานให้หมดนะคะทีมไหนหมดแล้วยกมือเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ที่หมดไป ตำรวจที่ไหนมาวอใส่ลำโพงก็เนี่ยประเดี๋ยวเนี้ย
อร่อยวะ
ตอนนี้นะคะเราถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ของเราของวงในด้วยนะคะ ตอนนี้ใครที่ชมอยู่ทางบ้านสามารถแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องชมได้นะคะ กับการแข่งขันรับประทานเมนูบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ซึ่งหนักกว่า 9 กิโลที่ร้านของซุ้มเฮียฮ๋งนะคะ ที่เชียงใหม่ของเรานั่นเอง เย้ เฮียเช็คหน่อยเฮียเช็คหน่อย
11 นาที โอ้ย
ปรากฏว่าหมดจริงๆค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับทีมโปรอีเตอร์นั่นเองทีมผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้กับเวลาเพียง 11 นาทีนะคะ มาสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่า พูดได้ไหมคะ พูดได้อยู่ ตอนนี้อิ่มหรือยัง
เอาไปจานนึง
อีกจานไหวไหม
เอาเป็นเมนูอื่นนะครับน้ำแข็งส่งน้ำแข็งใส จัดให้สลายบุฟเฟ่ไอ้บุฟเฟ่ไอ้จัมโบ้
เอาน้ำแข็งใส
เอาจานนี้กัน
จัมโบ้มาอีกจานหนึ่งแต่ที่แน่ๆทีมนี้
ต่อให้เลยนะด่วนเลยมา
ชนะไปแล้วนะคะ เย่ได้ 10,000 บาทของเราไปครองในวันนี้นะคะ รู้สึกไงบ้างคะพี่
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีทำลายสถิติจากการแข่งกินครั้งก่อนๆไหมคะ
อ๋อตอนแรกผมกะว่าแบบมันน่าจะต่ำกว่านี้แต่นี้กินเกิน
กินเกินไปหน่อยกะว่าให้กี่นาที
ตอนแรก
สัก7 นาทีโอ้อันนี้ก็สุดยอดแล้วนะปกตินี่อยู่บ้านนี่ทานอะไรกันนะคะ
ทานทุกอย่าง
ไม่มีจะกินแล้วครับ
ไม่มีจะกิน
ไอ้ฝาบ้านงัดมากินแล้ว
อันนี้
กินบ้านกินเมือง
ดีใจกับมึง แต่กูก็ดีใจที่กูไม่เปิดร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ ถ้ากูเปิดหมูกระทะบุฟเฟ่กูจะแต่ว่าห้ามถ่ายรูปห้ามหมาเข้าแล้วก็ห้ามมึงเข้า
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เจ๊งแน่แต่พวกมึงเนี่ย
การแข่งรับประทานนะคะบะหมี่เกี๊ยวที่ ใหญ่ที่สุดไม่ต้องก็ได้ค่ะเฮีย <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ การแข่งขันรับประทานบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ชามยักษ์ของเราที่ซุ้มเฮียฮ๋งนะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว และทีมผู้ชนะของเราก็คือโปรอีเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งได้รับ 10,000 บาทจากเฮียฮ๋งไปเรียบร้อยใครที่อยากมาพิสูจน์ความอร่อยก็มาได้ที่ร้านซุ้มเฮียฮ๋งนะคะ ซึ่งอยู่ตรงประเสริฐแลนด์เชียงใหม่ของเราค่ะครั้งหน้า จะมีการแข่งกินหรือว่าอะไรสดๆมาให้ชมกันอีกต้องติดตามค่ะ